กับคลิปนี้ One Day Trip in Amphawa ที่ไม่ไปตลาดน้ำอัมพวา ทำไมไม่ไปตลาดน้ำอ่ะ
ขี้เกียจไปอ่ะ
ขี้เกียจไป โอเค ระดับเราแล้วเป็นแนวสายกิน จะเป็นยังไงมั่งมีร้านอะไรมั่ง ไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ น้ำหวานจาก NamwanJungChannel นะคะ วันนี้น้ำหวานและพิมมี่พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ร้านกังสดาล จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ร้านนี้เขาจะมีชื่อในเรื่องครัวซองเด่นและดังมากๆเลยนะคะ จะมีรสอะไรมั่งนั้น เดี๋ยวหวานจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ก่อนอื่นช่วงนี้เขาให้เว้นระยะนะคะ ก็ฉะนั้นจะซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือครัวซองที่เราสั่งจากร้านกังสดาลนะคะ มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน มี 6 รสชาติที่จะเอามาลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องแรกให้ดูกันนะคะ นี่ กล่องนี้ก็จะมี 4 ชิ้นด้วยกัน นั่นก็คืออันแรกจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตครัวซองนะคะ ชิ้นละ 180 บาทค่ะ อันที่ 2 จะเป็นลิ้นจี่นะคะ ชิ้นละ 95 บาทค่ะ อันที่ 3 จะเป็นฮาเซลนัทคาราเมลครัวซองนะคะ อันนี้ 180 บาท แล้วก็โฮลวีตนะคะ ชิ้นละ 65 บาทนะคะ น่ากินไหม กล่องนี้นะคะจะเป็นส้มยูสุค่ะ ชิ้นละ 160 บาทค่ะ เนื่องจากว่าเดินทางมาเนาะก็อาจจะมีกล่องเอียงกันบ้าง ส่วนในถุงนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์นะคะ ราคา 95 บาทค่ะ น่ากินไหม จากหวานซื้อขนมไว้ช่วงเช้านะคะ แล้วก็เอาไว้ในรถ แล้วก็ไปเลาะเที่ยวต่อเนาะหน้าตาขนมอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนที่ร้านมากนักนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเก็บไว้ในรถอาจจะมีความร้อนแล้วก็เรื่องการเดินทางนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เดอะบัฟฟาโล Amphawa นะคะ ซึ่งที่นี่มันก็จะมีโซนอยู่ 3 โซนด้วยกัน นั่นก็คือโรงแรม คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้หวานกับพิมพ์ก็อยู่ที่ TheBuffaloCafe เนาะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตรงที่หวานนั่งนี้ก็จะติดริมแม่น้ำแม่กลองด้วยนะคะ บรรยากาศชิลมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะมาก็จากเมื่อกี้เราไปที่อะไรนะ
กังสดาล
กังสดาลจะแวะมาเดอะบัฟฟาโล Amphawa นี่ห่างกันไม่มากเนาะ แวะมาได้อยู่ริมถนนนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านครัวครูหมูอาหารทะเล ติดริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ ร้านนี้จะตั้งอยู่บริเวณหลังโรงเรียนดารุณานุกูลนะ อาหารทะเลสดใหม่เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียง แนะนำอยากให้มา เดี๋ยวเราสั่งอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวพาไปดูกัน และอาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ที่เราสั่งก็จะมีอันนี้ หอยเชลล์ผัดฉ่า ปลาหมึกผัดกะปิ ปลาทูทอดน้ำปลา แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย วันนี้ดีใจมากที่คุณพิมมี่พามาเที่ยว ไงก็ฝากคุณพิมมี่ปิด คลิปด้วยละกันนะคะ
ถึงไม่ไปตลาดน้ำก็ มาริมน้ำบรรยากาศดีๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันเยอะๆนะคะ